นั่งเล่าเรื่อง ในโลกนี้มีสิ่งมีชีวิตปริศนามากมาย บางตัวถูกพบในป่า บางตัวถูกอ้างว่าอาศัยอยู่ใต้ทะเลลึก หรือบางตัวก็อยู่ในตำนานพื้นบ้านของประเทศต่างๆ แต่มีอยู่หนึ่งสิ่งมีชีวิตปริศนาที่ลึกลับยิ่งกว่า เพราะมันนั้นปรากฏตัวแค่สองวัน และก็หายไปตลอดกาล สิ่งมีชีวิตตัวนี้มีชื่อว่า โดเวอร์ เดมอน ปีศาจแห่งเมืองโดเวอร์ รัฐเมสซาชูเซตส์ ก่อนที่เราจะไปเริ่ม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ เมืองโดเวอร์ เป็นเมืองเล็กๆ เงียบสงบ มีป่าไม้อยู่มากมาย อยู่ไม่ห่างจากเมืองบอสตัน คนที่นั่นใช้ชีวิตแสนธรรมดา ไม่เคยมีข่าวแปลก ไม่เคยมีสิ่งลี้ลับมาก่อน แต่ในเดือนเมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เมืองแห่งนี้กลายเป็นตำนานและเป็นศูนย์กลางของข่าวลือว่ามีสิ่งมีชีวิตลึกลับปรากฏตัวขึ้น คืนที่ทุกอย่างเริ่มต้น ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เวลาเกือบเที่ยงคืน บิล บาร์ตเลต เด็กหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปี ขับรถออกไปตามถนนร้างในช่วงกลางคืน เขานั้นสังเกตเห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่บนกำแพงหินที่ริมถนน เขาจึงชะลอรถลง และเขาก็ได้พบกับสิ่งที่มีหน้าตาหัวโต ผิวเรียบและดูเหมือนจะเปียก ไม่มีขน ไม่มีปาก ดวงตาใหญ่โตสว่างวาบ มันดูไม่เหมือนสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนโลกนี้เลย บิลตกใจอย่างมาก จึงรีบขับรถกลับบ้าน และได้วาดรูปรูปหนึ่งที่เขาบอกว่านี่คือภาพสิ่งมีชีวิตปริศนาที่เขาได้เห็น และในคืนเดียวกันนั้น จอห์น บัตเตอร์ เด็กชายอีกคนที่ต้องเดินกลับบ้านทางเส้นนี้เป็นประจำ ก็ได้พบเจอกับสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกัน มันยืนอยู่ข้างถนนในเงามืด ก่อนที่มันนั้นจะวิ่งหนีเข้าไปในป่า จอห์น บัตเตอร์ได้กล่าวว่ามันมีสองขา ลักษณะไม่เหมือนคน ผอมแห้ง หัวโต ตาโต และในคืนต่อมา วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เอ็ดดี้ บัตแฮม วัย สิบห้า ปี นั่งรถกับเพื่อน ช่วงเวลากลางคืน เธอนั้นมองออกไปนอกหน้าต่าง และได้พบเห็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกัน มันนั่งอยู่บนขอบถนน ตาสีเขียวเรืองแสง และหลังจากคืนนั้นเป็นต้นมา มันก็หายไป ไม่เคยมีใครได้เห็นมันอีกเลย และเรื่องราวนี้โด่งดังเป็นอย่างมากในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มีทั้งตำรวจนักข่าวเข้ามายังบริเวณพื้นที่ดังกล่าวเพื่อตรวจสอบและเฝ้าดูว่าจะมีสิ่งมีชีวิตปริศนาปรากฏตัวออกมาอีกหรือไม่ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญเด็กทั้งสามคนที่ได้อ้างว่าได้พบเห็นกับโดเวอร์เดมอนมาให้ปากคำ และสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจก็คือเด็กทั้งสามคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เหตุการณ์เกิดห่างกันคนละที่ แต่พวกเขาทั้งสามคนกลับเล่าเรื่องตรงกันจนน่าแปลกใจ และทั้งสามคนยังวาดภาพของสิ่งมีชีวิตตัวนี้ออกมาได้คล้ายกันอย่างมาก และตำรวจได้นำนักจิตวิทยาและเครื่องจับเท็จมาใช้ในคดีนี้ด้วย นักจิตวิทยาและเครื่องจับเท็จบอกไปในทิศทางเดียวกันว่าเด็กทั้งสามคนไม่ได้ดูเหมือนคนที่พูดโกหกหรือแต่งเติมเรื่องนี้ขึ้นมาแต่อย่างใด เลยทำให้เรื่องราวนี้ยิ่งเป็นที่สนใจของคนในประเทศสหรัฐอเมริกามากมาย บางก็ว่ามันคือมนุษย์ต่างดาว หลายคนเชื่อว่าโดเวอร์เดมอนอาจเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มาบนโลกของเรา บางคนก็บอกว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตจากมิติอื่น การปรากฏตัวแค่สองวัน และไม่มีใครเคยได้พบมันอีกเลย ทำให้บางคนเชื่อว่ามันหลุดออกมาจากมิติหรือรูหนอนอะไรบางอย่าง บางคนบอกว่ามันเป็นเพียงสัตว์ปกติทั่วไปที่ถูกเข้าใจผิด บางคนบอกว่าอาจจะเป็นลูกกวางหรือลิงที่มีรูปร่างผิดปกติและถูกเข้าใจผิดในความมืดเท่านั้น หรือบางคนยังบอกว่ามันเป็นเรื่องหลอกของวัยรุ่นทั้งสามคน บางคนตั้งข้อสงสัยว่ามันอาจเป็นเพียงเรื่องแต่งขึ้นเพื่อความสนุก แต่ทั้งสามคนก็ยังยืนยันว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องหลอก และจนถึงปัจจุบันนี้โดเวอร์เดมอนก็ได้กลายเป็นตัวละครลึกลับในตำนานของประเทศสหรัฐอเมริกาไปแล้ว จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้นะครับว่าเด็กทั้งสามคนได้เจอกับสิ่งมีชีวิตลึกลับตัวใด ท่านผู้ชมคิดว่าโดเวอร์เดมอนเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับหรือว่ามันเป็นเพียงการเข้าใจผิด สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ และวันนี้นั่งเล่าเรื่องก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ